มาครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มากิ๋นข้าวงายด้วยกั๋นครับผม แม่เจ๊านี่ครับ เฮามีลาบป๋าเนาะ ลาบปลาดุกนะครับ แล้วนี่เป๋นผักกับครับ นี่ ก็จะมีหน่อไม้ แล้วก็บะเขือ ผักอะหยังต่างๆ นะครับเนาะ มากิ๋นด้วยกั๋นครับผม นี่ บ่ได้ลงคลิปกิ๋นข้าวหลายวันครับ เมื่อยครับคุณผู้ชม ก่ำลังมาแขวนนี่ครับ โอ้ หัวป๋า เป๋นลาบปลาดุกครับ ลาบป๋าหล่นนี่กั๋นนี่นะ กับบ่าฮ้อยครับ กับหน่อไม้ ฝนตกติดต่อกั๋นเป๋นอาทิตย์เลยครับคุณผู้ชม ก่ำลังมาเป่งมาหันแดดได้ 2-3 วันนี่ 2 วันเนาะ แต่ว่าก็นี่ ดีครับดีหน่อย ฝนตกตกยั้งๆ สลับกั๋น แต่ละคืนนี่ตกคืนฮุ่งเลยนะครับ ตกหนักเลย บ้านป้อแม่ปี้น้องน้ำท่วมกั๋นก่อ หรือว่าฝนตกหนักกั๋นก่อ คอมเมนต์มาบอกกั๋นกำเน่อ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ ลาบป๋าครับผม ดู กับหน่อ สุดยอด มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเน่อ